ข่าวต่อไปนี้นะครับสำหรับข่าวต่างประเทศหรือ Inter News นะครับไปดูกันนะครับสำหรับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดน สำหรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของทางด้านประธานาธิบดีไบเดนนี่นะครับไม่ว่าจะช่วยอเมริกันอย่างไรซึ่งแผนนี้ต้องใช้งบถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวอเมริกันในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านมติเห็นชอบในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแล้วด้วยคะแนนโหวตที่ค่อนข้างสูสีนะครับ สองร้อยสิบเก้า ต่อ สองร้อยสิบสอง คะแนนขั้นต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมจะมีการลงมติโดยสมาชิกวุฒิสภาซึ่งแบ่งเป็นฝ่ายพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันเท่าๆกันนะครับโดยน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าและยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะได้รับการอนุมัติหรือไม่ ทางด้านคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับได้มีการวางแผนใช้เงินก้อนใหญ่นี้เนี่ยช่วยชาวอเมริกันและกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง แผนในการช่วยเหลือชาวอเมริกันหรือ American Rescue Plan เนี่ยนะครับเป็นโครงการช่วยเหลือครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นรอบที่สามแล้วตั้งแต่การระบาดใหญ่เริ่มต้นขึ้นแต่ไม่ได้ใช้เงินเยอะเท่าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อมีนาที่ผ่านมาซึ่งคิดเป็นเงิน สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยองค์ประกอบหลักๆนี้นะครับ หนึ่งคือแจกเช็คเงินนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อคนแต่จำนวนเนี่ยจะลดลงเป็นขั้นนะครับสำหรับคนที่มีรายได้สูงกว่า ให้เงินประชาชนโดยตรงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์และอีก หกร้อย ดอลลาร์เนี่ยจะช่วงปลายเดือนธันวา ขยายเวลาให้เงินคนว่างงานเนี่ยนะครับไปจนถึงเดือนสิงหาคมเพื่อช่วยคนตกงานระยะยาวที่มีมากกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ข้อที่สามคือพ่อแม่ของเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปี ข้อสี่คือเงิน เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มโครงการตรวจและให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ข้อที่ห้านะครับคือให้เงินช่วยเหลือโรงเรียนและมหาวิทยาลัยให้กลับมาเปิดอีกครั้ง ข้อหกนะครับคือการให้เงินช่วยเหลือธุรกิจรายย่อยๆและอุตสาหกรรมต่างๆในกลุ่มเป้าหมาย ข้อเจ็ดคือการให้ทุนรัฐบาลท้องถิ่น เป้าหมายนี้อีกหลักหนึ่งนะครับของเดโมแครตเนี่ยก็คือการปรับรายได้ขั้นต่ำจาก เจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงซึ่งเรามีเรทนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับให้เป็น สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมง อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางด้านอลิซาเบธแมคโดนัลเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาด้านกระบวนการและขั้นตอนปฏิบัติงานของวุฒิสภาออกมาบอกว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นการละเมิดขีดจำกัดทางงบประมาณที่กำหนดไว้ในการใช้มาตรการลักษณะนี้ ร่างกฎหมายของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะครับผ่านมติเห็นชอบในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไม่ได้รวมถึงประเด็นค่าแรงขั้นต่ำนี้นะครับแต่ขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะคลี่คลายประเด็นนี้ด้วยกระบวนการใดเหมือนกัน อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกพรรคที่เป็นฝ่ายความคิดก้าวหน้า สมาชิกเดโมแครตบางรายเนี่ยอยากให้มีมาตรการในการลงโทษนายจ้างที่จ่ายเงินให้ลูกจ้างเนี่ยน้อยกว่า สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมงด้วย